ต้องยืนหวั่นไหวหัวใจปวดร้าวบ้านเมืองถูกเผาเล่าแพ้ เห็นที่ต้องแย่ แล้วนะ หมดปัญญา ยื้อแย่ง ต้องพาลูกลัก หลบล้างโลงแล้วคงมีที่โลงคงเหลือ ประกาศกอง มาหนองเมื่อเกลือ คงมีที่เหลือ หลักแหล่ง ลูกผมลือ น้ำเจ้ากา จำไว้ เถิดนา พี่น้อง ผิวลูกขาว ผุดพองขาวโดยไม่ต้อง เติมแต่ง จะสอนวิชา ให้ลูกชายคันเมื่อเติบใหญ่ ไหวปัญญา เมื่อถึงกำหนด และเวลา รวบรวมชายกล้าแข็งแกร่ง ผมจะรวบรวม ให้พร้อมสะพัง แล้วกลับ มาพัง กำแพง
ตั้ง จิตอธิษฐานปฏิญาณไว้